ครับกราบสวัสดีช่วงเที่ยงของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมกสีมา รีวิวงัวเพิ่มครับพี่น้องครับกับสีมาตอบคำถามท่านผู้ชมที่เพิ่นโทรมาถามว่ายกเมื่อจักบาทแสดงว่าเพิ่น เมืองบ่จบคลิปเพิ่นเลยตัดออกก่อนครับพี่น้องครับก็เลยบ่ฮู้จักราคายก ครับมารีวิวให้เมืองเพิ่มครับเพราะว่ามื้อเช้ามันก็ อากาศครึมๆท่านผู้ชมก็เห็นบ่ชัดมาไหนเพิ่นก็อยากเมืองอีกครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปขายยกบริการส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200กิโลเมตร ทางช่องเฮากับบริการรับจัดส่งทั่วประเทศ แต่ว่าก็ต้องซอยค่าน้ำมันทางคนขายด้วยครับก็ไกลไกลจากส่งฟรีแล้วครับฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด บริหารมาเมืองงัวนะครับพี่น้องครับงัวมีทั้งหมด8ตัว8ตัวนี่งัวไทยแท้ๆนี่5ตัวงัวไทยลูกผม3ตัวครับพี่น้องครับ ผมขายในราคายกนี่36,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับรวมทุกอย่างรวมส่งฟรีรวมทุกอย่างในรัศมี200กิโลรับประกันความคุ้มค่าครับพี่น้องครับมาทันสิได้งัวแบบใดครับเงิน36,000 บาท อันนี้นี่เป็นแม่ลูกผู้ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้ คุณลูกตัวนอนอยู่หุ่นเดี๋ยวสิย่างไปยังไปเมืองครับนี่ตัวแม่ลูกตัวที่สองบ่ต้องถามหาความสูงนะครับพี่น้องครับงัวไทยบ่สูงแล้วไทยแต่แท้กินหญ้าดีกินหน่อยเลี้ยงง่ายครับงัวสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องครับ งัวไทยลูกผสมนี่ นี่ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สองแม่สาวรุ่นส้นขวบนี่ครับพี่น้องครับ นี่ไทยแท้ๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ตัวยางอยู่นี่ นี่ก็ผูกรามเลยครับพี่น้องครับ ยอลูกยอ ไอ้เมืองเนี่ยนี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกตัวแม่นั่นครับตัวลูกลูกผู้อายุ2 เดือน เนี่ยว่าไทยหูจินๆนี่ครับพี่น้อง เราก็ได้พอพันธุ์พร้อมครับพี่น้องครับ นี่ตัวเถิกไทยนี่ก็ อายุขวบกว่าเลยครับนี่ติดตัวแม่แล้วครับ ผมได้ผูกไว้แล้วผมเราเรียนไปวนงัวพี่น้องอยู่หัวทั้งหมด เรียนไปติดตัวแม่ นี่ตัวเถิกไทยอายุขวบกว่านี่ นี่ซื้อชุดนี้ได้พอพันธุ์พร้อมนี่ นี่ครับ นี่พอพันธุ์ไทยครับไทยแท้ๆเลย ผ่านไปแล้ว4 ตัวแล้ว ตัวนี้จะเป็นลูกผสมไทยบีบนี่ครับ ตัวนี้แม่สาวรุ่นนี้ส้นขวบแล้วครับพี่น้อง นี่ไทยแท้อันนี้รุ่นส้นขวบเพื่อน เป็นตัวอ้วนทุกตัวเลยครับ นี่ตัวที่6แล้ว นี่ครับแม่สาว นี่ไทยแท้ครับพี่น้องครับ ไทยแท้ เดี๋ยวหันมาทางพี่ยังมาย้อนแสงครับ นี่ไทยหูยินจิน ส่วนนี้เป็นแม่สาว อันนี้4 เดือนครับพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมเล่แล้วครับ อันนี้เป็นตัวผู้นี่ตัวผู้ลูกผสมบามัน นี่ครับพี่น้องครับงวด8 ตัว 36,000 บาท หรือพ่อแม่พี่น้อง เห็นสมควรเท่าไหร่เด้อครับพี่น้องครับโทรมาพูดคุยกับผมมั้งครับพี่น้อง ถ้าพ่อแบ่งได้ผมก็สิแบ่งเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ8 ตัวนี่ครับ โอ้พ่อเลี้ยงเหรอครับพี่น้องครับเลี้ยงไงกินดีครับพี่น้องครับขนาดแห้งๆยังกิน มันเหมือนหมองลามแล้วครับพี่น้องครับมันเริ่มแห้งแล้ว ผมต้องได้ซื้อข้าวโพดเสริมยามเลี้ยง นี่นะครับฝากไว้เด้อครับพี่น้องครับ 36,000 บาทครับพี่น้องครับ8 ตัวครับสำหรับที่นี้จะไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ